ตื่นมาคุย
เนสกาแฟโปรเทคโปรสลิม
ต้องบอกว่าเวลานี่ผ่านไปเร็วจริง ๆ นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของแคมเปญ New You กับ Pro Slim แล้วก็ Choco Shape ซึ่งต้องบอกว่าทั้ง หก ท่านเนี่ยน้ำหนักลดไปได้เยอะมากจริง ๆ ซึ่งจะเยอะเท่าไหร่วันนี้ เธอทั้ง หก ท่านอยู่กับเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับ หก สาว New You พร้อมทั้งเทรนเนอร์โจ เทรนเนอร์จูน แล้วก็ดีเจภูมิดีเจโบค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
เยอะ
วันนี้เต็มเวทีของเราเลย
จ๊ะเจ๊
ต้องถามเทรนเนอร์จูนกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับหกสาว New You ซีซั่นนี้
ก็ต้องบอกว่ามีมีความพยายามเต็มที่นะคะ แล้วก็ตั้งตั้งใจมาก ๆ เลย แต่ถามว่าเอ่อการปรับพฤติกรรมการทานเนี่ยจริงๆไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่ถามว่าเขาก็พยายามช่วงแรกๆนี่อาจจะมีเอ่อมีบ้างเล็กๆน้อยๆแอบดื้อแอบหลุดเป็นธรรมดาเนอะแต่ว่าทีนี้แบบพอผ่านไปคือเราก็ค่อนข้างทึ่งในตัวเขาเหมือนกันว่าแบบไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถปรับพฤติกรรมได้ขนาดนี้
คือพฤติกรรมการทานหรือพฤติกรรมการยัดเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ใช่มีความสำคัญมาก
เหมือนเมื่อกี้เราสองคนเห็นไหมเบรกปุ๊บยัดขนมครกกันขนาดนั้นน่ะพฤติกรรมที่เลว
มื้อเช้าคุณกินไปนะครับ มื้อเช้ากินอย่างราชา
อย่าหลอกตัวเอง
อ่ะ
ใช่
เอาพฤติกรรมการกินนี้ตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยคือมันมีผลมากเลยใช่ไหม
มีผลมากค่ะ คือบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าการ control น้ำหนักเนี่ยจะต้องไปอดอาหารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่คือการ
เออ
control อาหารที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องเป็นการทานได้ครบทั้ง สาม มื้ออย่างที่พี่มดดำบอก
เออ
อ่าทานครบ สาม มื้อแล้วก็เป็นการดูแลในเรื่องของพลังงานมากกว่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อ่านอกจากในเรื่องการทานที่จุนดูแลแล้วเนี่ยก็คือยังมีตัวช่วยนะคะดีๆที่อ่าเหมือนกับให้น้องๆเขาทานก่อนอาหาร ยี่สิบ นาที
ยี่สิบนาทีก็คือเออถ้าสมมติใครทานกาแฟก็เนสกาแฟโปรเทคโปรสตรีม
ใช่
หรือช็อกโกเชฟถ้าสำหรับทานไม่ท่านไม่ทานกาแฟ
ค่ะเพื่อช่วยในเรื่องของการบล็อกแป้งคือเขามีการทานแป้งกันได้แต่ว่าดูแลปริมาณก็จะได้
ออก แป้งให้ไม่ให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาล
ถูก
เทรนเนอร์โจผมดีกว่า
อ่า
เทรนเนอร์โจเป็นไงฮะ สาวๆ ซีซั่นนี้การออกกำลังกายแต่ละคนเต็มที่ไหมฮะ
ตั้งแต่ผม train มานะครับ ตลอดชีวิตเนี่ยผมไม่เคยเอ่อเจอผู้หญิงที่มีน้ำหนักขนาดนี้ แล้วสามารถออกกำลังกาย แล้วสามารถออกกำลังกายได้แข็งแรงขนาดนี้เลยครับขอพูดตรงๆใช่วันนั้นเราไปค่ายมวยกันก็นักมวยทุกคนก็ให้ฉายาแต่ละคนเอ่อรถถังฝั่งโทนนะครับคนนู้นแล้วก็กระทิงบิวนะครับอืมคือพูดง่ายๆว่าสาวๆของผมเนี่ยซีซั่นนี้ถึกมากจริงๆ แข็งแรงมากจริง
คุณซันนี่คุณซันนี่แบบโหเปลี่ยนไปเลยคุณซันนี่นะ
เออเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
มามาถึงหัวหน้าทีมบ้างดีกว่าครับเป็นไงฮะแต่ละคนฮะลูกทีมเป็นยังไงบ้างครับ
ภูมิใจครับซีซั่นนี้สนุกนะครับ คือเราเหมือนกับเป็นผู้ชายสดิตไงเห็นน้องๆแบบ
พี่ภูมิ
ลงไปร้องไห้อ้วกแตกหลังจาก
จริงเหรอ
เล่นเวทเสร็จอะไรเงี้ยได้ยินมา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือจริงๆแล้วตัวผมผมว่าถ้าเกิดอยากจะผอมเนี่ยมันต้องมีอยู่สองอย่าง อยากจะสุขภาพดีคือคุณต้องมีความรู้ แล้วคุณต้องมีวินัยโค้ชเนี่ยสามารถที่ให้ความรู้ได้เต็มที่ แต่วินัยเนี่ยต้องสร้างเอง
นี่อยากจะถามภูมิ เมื่อก่อนภูมิแกก็ตัวใหญ่กว่าฉันอีก
ใช่
ทำไมผอม
ทำไมอยู่ดีๆเขาบอกการออกกำลังกายเนี่ยมันจะต้องออกต่อติดต่อกันกี่วันกาละแมเคยสอนฉันหมดมดยี่สิบเอ็ดวันแกต้องออกทุกวันก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะติดเองจริงไหม
อืมไม่หรอกตอนช่วงนี้เป็นเอดส์ครับถึงได้ผอม
ปากเสีย คือทำไมอยู่แกอยู่ดีๆอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้แกลุกขึ้นมาลดความ
มันคืออะไรรู้ไหมคือผมเนี่ยเล่นเวทมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แต่ผมเนี่ยไม่เคยศึกษาเรื่องโภชนาการเลย ซึ่งจริงแล้วเรื่องโภชนาการเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะแต่ในอเมริกาในยุโรปเนี่ยทุกวันนี้ยังมีทฤษฎีใหม่ๆเปลี่ยนแปลงตลอดเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเรามีความเข้าใจว่าร่างกายของคุณเนี่ยต้องการพลังงานแค่ไหน แล้วเวลาคุณกินเนี่ยคุณรู้ว่าอ๋ออาหารจานนี้เนี่ยให้พลังงานเท่านี้ให้สารอาหารเท่านี้แค่เข้าใจสองอย่างเนี่ย คุณจะไม่อ้วนอีกแล้ว
โอ้ยภูมิแค่จะหากินยังยากเลยเขาเรียกว่าจะดัดจริตไปหรือเปล่าอย่างนั้น
เฮ้ยเมืองไทยหากินง่ายมาก
พี่โบว่าไงพี่โบ
จริงยังยังยัง
พี่โบว่าไงฮะลูกทีมเป็นยังไงครับพี่
จะบอกว่าตั้งแต่เห็นเขาวันแรกอะค่ะ เห็นแววตาของความมุ่งมั่นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็พอเห็นณวันนี้ดูสิว่าทุกคนแบบ
มันเปลี่ยนแปลงไปจริงๆ
แล้วก็แบบ
มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
คนมีเชฟขึ้นแล้วก็แบบภาคภูมิใจรู้สึกว่าการเป็นหัวหน้าทีมมันก็สำคัญมากใช่ไหมลูกทีมเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าทีมด้วยบางที
ดูดิทุกคนหัวหน้าทีมทุกคน นี่เจอในฟังกี้นี่เขาไปขอแลกไลน์แล้วนะเนี่ย
โอ้โห
ยังชัดเจนมาก
ดูความเปลี่ยนแปลง
ดูความเปลี่ยนแปลงว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง
เพราะว่าทุกคนนี่ลดลงแน่นอนอ้าวมาดูจากทีมดีเจภูมิก่อนนะคะคนแรกคุณซันนี่นี่ขยับมาคุณซันนี่เนี่ยน้ำหนักตอนเข้าโครงการ เจ็ดสิบเก้าจุดสาม กิโล ล่าสุด หกสิบแปดจุดหก กิโลลดลงไป สิบจุดเจ็ด กิโล
โอ้โห ถึงถึงถึง ไปเยอะ
คนต่อไปนะคะน้องแพรวค่ะน้ำหนักตอนเข้าโครงการ แปดสิบจุดหก กิโลน้ำหนักล่าสุด หกสิบเก้าจุดสี่ กิโลลดลงไป สิบเอ็ดจุดสอง กิโล
แทมแทมแทม
และทีมดีเจภูมิท่านสุดท้ายนะคะคุณยุ่นน้ำหนักตอนเข้าโครงการ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก กิโล น้ำหนักล่าสุด เก้าสิบสี่จุดหนึ่ง กิโลลดลงไป สิบเจ็ดจุดห้า กิโล
มาดูฝั่งของคุณโบบ้างนะคะทีมคุณโบท่านแรกเลยคุณแฟร์นะคะน้ำหนักตอนเข้าโครงการ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม กิโลกรัมน้ำหนักล่าสุด ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมลดลงไป สิบสามจุดแปด กิโลกรัมค่ะ อ่าท่านต่อไปคุณบิวค่ะน้ำหนักตอนเข้าโครงการ เก้าสิบสามจุดสาม กิโลกรัมน้ำหนักล่าสุด เจ็ดสิบแปดจุดแปด กิโลกรัมลดลงไป สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมค่ะ อ่าและท่านต่อไปคุณมิ้วนะคะน้ำหนักตอนเข้าโครงการ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด กิโลกรัมน้ำหนักล่าสุด เก้าสิบห้าจุดหก กิโลกรัมลดลงไป ยี่สิบจุดสอง กิโลกรัมค่ะ
ยอดเอาไอ้แจ็คบ้างฮะก่อนเข้าที่จะเปิดโครงการนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมปัจจุบัน หนึ่งร้อยสามสิบ ปัจจุบันนี้
ปัจจุบัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับผม
เพิ่มขึ้นเยอะที่สุด
มีความสุขดีกว่า
ก็เราไปถามว่าที่เออเนสเออเนสกาแฟโปรเจกต์โพสต์เขามาก็ถามว่าพยายามจะเอาแกเข้าโครงการนี้
เขากลัวครับผม
อย่าเลย
ไม่มีใครรับไม่มีใครรับ เอาอย่างนี้ เรามาถามความรู้สึกของผู้เข้าร่วมโครงการดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้าง ตั้งแต่เข้าโครงการมาค่ะ คุณมิ้ว
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ที่ได้มีโอกาสรับโอกาสดีๆค่ะแล้วก็พอมาเจอเพื่อนๆเหมือนแบบเราก็มีกำลังใจในการลดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงเทรนเนอร์ที่แบบคอยกระตุ้นตลอดพี่จูนหรือว่าโจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มิวลดต้อง ยี่สิบกิโลนะ
ใช่เยอะมากอ่ะคุณบิว
นะคุณบิวหน่อยค่ะคุณบิว
รู้สึกรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอะค่ะ แล้วก็มีความสุขกับการแต่งตัวมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นรู้สึกว่าตัวเองก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอย่างคนอื่นๆ เช่นกันนะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณแฟร์ค่ะ
รู้สึกดีใจอะค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกๆคน แล้วก็หัวหน้าทีมทุกคนแล้วก็โครงการด้วยค่ะ
ค่ะ คุณแฟร์ตัวเล็กลดไปเกือบ สิบสี่ โลนะคะลดไปเยอะทีเดียวอ้าวคุณซันนี่หน่อย คุณซันนี่นี่ก็ลดไปพอสมควร สิบ กิโล
ค่ะ
นะตอนนี้โอ้โห งามแงะ
ค่ะ รู้สึกมั่นใจแล้วก็ภูมิใจว่าตัวเองสามารถทำได้
ใช่ไหมโหหน้าตา
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะลดความอ้วนได้
เลย
ค่ะ ขอบคุณเนสเล่ค่ะ
ค่ะ
ที่มีโครงการดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าต่อไปนะคะ คุณแพรวเป็นไง
รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ คือตื่นมาแล้วหน้าท้องแบนราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกมีความสุขมาก
มีความสุขเนาะ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ได้นี่คืออะไรรู้ไหมความสุข ทุกคนในเวลาผอมบางลงนะคะยุ่นละยุ่นลง สิบเจ็ด โล
ใช่ค่ะรู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่คิดว่าไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้จริงๆถ้าไม่ได้โครงการนี้ก็คงทำไม่ได้
นะนุ่งกระโปรงบานๆอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเคยคิดมาโดยตลอดว่าเราเคยลดเคยกินยาลดความอ้วนมาเราคงลดไม่ได้อีกแล้ว แต่จริงๆแล้วคือถ้าแบบโภชนาการดีแล้วก็ควบคู่กับการออกกำลังกายแล้วเรามีวินัยยังไงก็ทำได้ค่ะ
เอออันนี้เป็นอันนี้แหละคือปัญหาของคนไทยส่วนใหญ่ คือบางคนเนี่ยกินยา burn กินยาอะไรมาเนี่ยบางคนจะคิดว่าลดความอ้วนไม่ได้แล้วที่จริงทำได้
จริงๆทำได้ค่ะ เพราะว่าคือจริงๆถามว่าเวลาเราทานพวกยาลดน้ำหนักอย่างเงี้ยก็คือจะทำให้ระบบการเผาผลาญเนี่ยมันมันแย่ลงนะคะเหมือนกับเลยทำให้เกิดภาวะโยโย่ขึ้นมา แต่ถามว่าถ้าหลังจากนั้นเนี่ยเรามีการฟื้นสภาพมีการดูแลอาหารแล้วก็กระตุ้นเมตาบอลิซึมในการออกกำลังกายควบคู่กันยังไงลงได้แน่นอน
ลูกทีมแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างฮะหัวหน้าทีมเริ่มจากคุณโบก่อนเห็นแล้ว
คือดูจากแววตาเขาแล้ววันนี้นะน้ำน้ำตาจะไหลเลยจริงทุกคนดูมีความสุข แล้วก็ปลื้มปริ่มมากแล้วก็ยังคงคือคือเขาจะต่อเนื่องต่อไปอ่ะคือดูแล้วรู้ว่าเขาจะไม่หยุดแค่เนี้ยเขาจะพยายามต่อไปเอาความรู้ที่ได้จากโภชนาการนักโภชนาการหรือว่าการออกกำลังกายเนี่ยไปฟิตกันต่อแน่นอนรับรองมองกันดีๆต้องสวยขึ้นแบบเห็นได้ชัด
ยังลดได้อีกลดต่อไปเรื่อยๆนะคะจนสวยเลยยังลดได้อีกพี่เชื่อมั่นว่าจะเป็นอย่างนั้น
คุณภูมิ
คุณภูมิว่าไงฮะ
ตื้นตันใจมากเห็นน้องๆหลายคนแบบว่าตัวเล็กผอมลงอย่างแฟนนี้ไม่ได้ผอมลงตัวเตี้ยลงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชั้นไขมันที่ส้นเท้าลดลง แล้วผม ผมเป็นคนที่เคยอ้วนมาก่อนไง ผมรู้ว่ามันแทบจะเป็นทรัพย์ทรัพย์สมบัติที่มีค่าสุดแล้วการที่เรามีสุขภาพที่ดี มันไม่ได้ว่าเราดูสวยอย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่เราได้คือ เราได้ความรักในตัวเราเอง ความมั่นใจ self-esteem กลับมาและสิ่งพวกนี้เนี่ยผมว่ามีเงินขนาดไหนก็ซื้อไม่ได้ความสุขที่มีต่อตัวเองเนี่ย
เทรนเนอร์โจหลังจากนี้คือพวกเขาก็ต้องลดความอ้วนกันต่อไปเรื่อยๆ
ครับแน่นอนครับทุกคนก็อยากจะลดต่อไปเรื่อยให้หุ่น slender มากกว่านี้นะครับ
สักประมาณสี่สิบปลาย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับแม่
คุณจิ
คุณคุณจินนี่คุณจินนี่ญาติใครคุณจินนี่ญาติใครไปเลยคุณแอนนาคุณพึ่งคุณแอดคุณแพรวาและคุณพลอยค่ะ
คุณแอร์มาคุณแอร์ แอร์ญาติผม
ไหนญาติใครกันบ้างนี่คุณพลอย
โอเคสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
เป็นญาติเป็นเพื่อนอันอันนี้เป็นอะไรกันคะ เป็นเพื่อนรักกันแล้วทำไมเขาผอมเราตัวใหญ่ล่ะ
แย่งกินหมด
ทางนี้ละคะ
นี่เป็นญาติค่ะพี่พี่สาวค่ะลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้องเห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาแล้วเป็นไงบ้าง
ประทับใจแทนค่ะแล้วก็เห็นตั้งแต่วันแรกที่เขามากรุงเทพมาอยู่ที่บ้านตัวใหญ่มาก แล้วแบบเขาบอกว่าเขาจะไปฟิตเนสนะเนี่ยเข้าโครงการเห็นมาทุกวันทุกวันจนมาวันนี้ค่ะใส่ชุดเอ่อของพี่อะค่ะก่อนที่คุณพี่ท้องอะ
อ๋อเหรอได้
ได้
ได้เลยอะ
ได้
เป็นไงบ้างเห็นเพื่อนคนนี้เห็นคุณมิ้วลดความอ้วนมาขนาดนี้
คือแบบเหมือนอิจฉาด้วยค่ะ
อยากไม่ต้องลดแล้วไม่ต้องลดแล้ว
อยากลดด้วยอะค่ะแต่เหมือนดีใจกับเขาด้วยอะค่ะแล้วไม่คิดว่าเขาจะทำได้อะค่ะผมเมื่อก่อนเขาแบบชวนกินตลอดเลยอะค่ะชวนกินแต่เดี๋ยวนี้เขาชวนออกกำลังกายแล้ว
อ๋อโอเคดี
อันนี้เสื้อผ้า
ต้องอยู่ด้วยกันไว้แล้วจะได้ไม่ทาน
คุณแฟร์บ้างดีกว่านี่คือใครคะ
เป็นเพื่อนค่ะ
เป็นเพื่อนสนิทกัน
น้องพลอย
ใช่ค่ะ
เออเป็นไงบ้างเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาครั้งนี้
ดู active ขึ้นเยอะเลยค่ะน่ารักดี
ในฐานะที่หนูผอมแล้วเวลาเพื่อนตัวใหญ่หนูเคยบอกเขาไหม
ก็
ตอนแฟนตัวโต
มันชอบกินนะคะก็เลย
มันชอบกินมันชอบกินแต่เราไม่กิน
น่ารักดี
เนอะอยู่ที่ปากอย่างเดียวนะคนเรา
เพื่อนไซส์เดียวกันเลย
เอาเอาทางนี้บ้างทางนี้บ้าง
เอาด้านนี้บ้าง
เป็นไงฮะคุณซันนี่ครับ
มามากับใคร
มากับใครเอ่ย
เป็นญาติครับเป็นญาติกันครับ
เป็นญาติกัน
เขาบอกเป็นแฟน
เป็นแฟนเหรอ
คือซันนี่เคยสัมภาษณ์ว่าอยากจะได้ให้เขามาสู่ขอหรือยังไงฮะ
ตกลงแฟนหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่เพราะแฟนต้องถามเลยว่ารู้สึกยังไงคุณซันนี่รูปร่าง
ยังไงครับ
ตอนนี้ดูเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับ
ชอบไหมคะ
ก็ก็ดูดูเขาดีขึ้นแล้วก็รู้สึกเขามีวินัยเรื่องการรับประทานอาหารแล้วก็รู้จักการออกกำลังกายก่อนก่อนก่อนเมื่อก่อนนั้นไม่ไม่เคยคิดจะออกกำลังกายเลย
แล้วชวนกินอย่างเดียว
ครับแล้วดูดูความดูความแข็งแรงขึ้นเยอะ
ดูความแข็งแรง
มีมีอะไรอยากจะบอกเขานิดนึงไหมครับผม
บอกเลย
ก็ก็ขอให้อยู่เป็นคงจะขนาดนี้ตลอดไป
มาอยู่กันแบบนี้ตลอด
หอมแก้มหอมแก้ม
ไม่ใช่งานแต่งงานมาที่คุณแพรวค่ะ
คุณแพรว
เป็นอะไรกับคุณแพรวคะ
เป็นเพื่อนมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วค่ะ
แล้วแล้วสมัยมัธยมตัวตัวใหญ่
ก็เขาก็อ้วนอย่างนี้มาตั้งแต่มหนึ่ง
มหนึ่ง
แล้วพอมาเห็นลดน้ำหนักได้ขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่เขาทำได้ขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าก็เป็นความใฝ่ฝันของเขาอะค่ะ เพราะว่าเขาชอบคิดว่าเขาจะทำหนังสือลดความอ้วนทำวิดีโอยูทูบเขาคิดว่าแบบแล้วเขาก็มีแบบอ่านหนังสือเกี่ยวกับว่า ทำยังไงจะลดความอ้วนได้
แต่ไม่ลด
ขั้นแบบสมองอะไรอย่างเงี้ย
คุณแพรวคุณแพรวใช่ไหมคะที่อยากมีสามี
ใช่ ทำไมไม่มาล่ะคะ
ทำไมไม่มาทุกวันนี้หาได้อยากจะผอมแล้วก็จะหาผัวได้แล้วเนี่ย
โอ้โหเจ๊
มาที่คุณยุ่นคุณยุ่นวันนี้มากับใคร
สองท่าน
พี่สาวค่ะ
พี่สาว
แท้ๆเลยเปล่าคะเป็นพี่
ทำไมตัวเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะบอกว่าทุกคนเนี่ยมีญาติพี่น้องตัวเล็กหมดเลย
คือพี่
ทุกคนตัวเล็กหมดเลย
ที่บ้านกลายเป็นคนตัวเล็ก แต่คุณตัวใหญ่ตั้งแต่กำเนิดหรือยังไงเป็นเป็นยีนด้อยหรือยีนเด่นฮะอันนี้ คือแปลก
เดี๋ยวนะคะทั้งสามท่านนี่เป็นพี่น้อง
พี่น้องก็หมดเลย
พี่สาวแล้วก็น้องสาวใช่ไหม
อ๋อเหรอ
พี่กับน้องหน้าเหมือนกัน
ทำไมตัวเล็กหมดเลย
ไม่ต้องบอกเลยใครกินเยอะสุด
เล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อยรู้สึกยังไงคะ
ดีใจที่เห็นเขาแบบผอมได้ขนาดนี้แล้วก็แบบอยากให้เขาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อารมณ์นี่คือเปลี่ยนไปเลยเมื่อก่อนแบบขี้วีนมาก
ว้าจริงเหรอ
หิวอะสิหิว
เดี๋ยวนี้คือแบบอารมณ์ดี
soft soft ลงเยอะ นี่คือเห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงเลย
จริงๆเห็นการเปลี่ยนแปลงคุณยุ่นต้องอยู่เกาะติดพี่กับน้องไว้แล้วเกาะติดกับนิวยูไปแล้วรับรองจะเหลือตัวแค่นี้
อืมอ่ะน้องสาวบ้างดีกว่ารู้สึกไงบ้างฮะเห็น
ก็รู้สึกดีใจนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ลองมาตั้งหลายวิธีแล้วแต่ว่าไม่ได้ผลเลยก็ขอบคุณโครงการมากค่ะ
อ๋อจนจนได้สำเร็จท่านผู้ชมครับและแน่นอนครับแคมเปญนี้สุดยอดแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้แน่นอนถ้าไม่ได้ผู้ช่วยดีๆอย่างเนสกาแฟโปรเทคโปรสลิมแล้วก็เนสเล่ช็อกโกเชฟครับที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของโครงการ New You ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคือความตั้งใจความมุ่งมั่นความมีวินัยของหกสาวนะครับในการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นด้านการออกกำลังกายด้านการเลือกทางอาหารที่ถูกต้องตบมือให้สาวๆทั้งหกท่านอีกครั้งครับ
ขอบคุณมากค่ะ